สวัสดีครับสินค้าเติมสต็อกโอ้โหเมื่อเช้าไม่ว่างเลยครับจัดมินิคอนเสิร์ตกันนะก็แนะนำจากการทีดีเนาะก็น่าสนใจนะครับไงก็ลองสอบถามดูได้ <laughs> อันนี้ก็เป็นบลัคนะฮะหนึ่งศูนย์ห้าไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านี่ก็ลูกเหล็กไว้โปรโมทแถมเนาะนี่ก็ฮะก็ดูดูก่อนเปิดได้หรือเปล่า ต้องเอา นั่นมาอยู่ดีฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ ก็ลืมคัตเตอร์ ก็รุ่นนี้ก็มาเติมเรื่อยๆเนาะเราไม่ได้สั่งมาเยอะนะฮะก็จะมาเป็นช่วงๆแล้วกัน ลูกค้าก็สั่งซื้อไปหมดแล้วครับตอนนี้มาใหม่ล่าสุด นะครับ เดี๋ยวก็จะมีสินค้าเติมสต็อกมาอีกหลายหลายรุ่นหลายแบบนะฮะ นี่ก็ติดตามที่ช่องเรานะฮะร้านบีกันพะเยาเนาะ ก็จะลงคลิปเรื่อยๆฮะสินค้าเรามีโปรโมทโปรโมชั่นเยอะแยะนะฮะ อันนี้ก็เป็นนี่ใหม่ๆเลย นี่ครับสนใจก็ทักมาฮะ น่ารักดีนะครับแหมสวยงามน่ารักไงก็ทักมานะครับสนบัคหนึ่งศูนย์คานเหวี่ยงเล็กจิ๋วไม้แท้ โอเคนะครับ สนใจรุ่นไหนก็สอบถามในรุ่นนี้ก็สั่งซื้อได้เลยนะครับสวัสดีครับบายครับพบกับคลิปใหม่ๆครับ